สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องกันก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะครับออกไปไหนมาไหนนอกบ้านนะครับควรจะสวมหน้ากากหรือแมสสองชั้นนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลล้างมือนะครับกันเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นมาติดเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องเงินทองก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับเป็นข้อมูลความจริงนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นั้นเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับอีกหนึ่งวาระที่สำคัญนะครับที่มีจำนวนการผลิตนั้นไม่เยอะนะครับถือว่าจำนวนการผลิตนั้นน้อยนะครับทำให้ ราคาของเหรียญนั้นเขาประเมินไว้เนี่ยสูงเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญชนิดราคา สิบ บาทเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะครับเป็นเหรียญเฉลิมพระเกียรตินะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในการทรงนำชนบทให้วัฒนานั่นเองนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญวาระในการทรงนำชนบทให้วัฒนานะครับชื่อวาระนะครับ สำหรับลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงมีพระราชปสันนิษฐานนะครับ กับราษฎรอย่างใกล้ชิดนะครับในโอกาสที่เสด็จทรงพระราชดำเนินไปทดไปทอดพระเนตรโครงการในชนบทภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทยโดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความดังกล่าวนั่นเองนะครับ สำหรับลวดลายด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายของสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียนะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า เฉลิมพระเกียรติในการทรงนำชนบทให้วัฒนานะครับเบื้องล่างมีรูปเครื่องหมายดังกล่าวและมีข้อความบอกราคาว่าสิบ บาทครับเบื้องล่างของข้อความบอกราคามีข้อความภาษาอังกฤษนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ยี่สิบสอง กรกฎาคม อ่า ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สองห้าสามศูนย์ นะครับ วันครบรอบวาระก็คือ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าสามศูนย์ นะครับวันที่ประกาศใช้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบ เช่นกันครับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่ สามแสน เหรียญนะครับถือว่าผลิตน้อยมากเลยนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้นะครับชนิดราคา สิบ บาทเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับขนาด สามสิบสองมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับกับเหรียญอีกหนึ่งวาระกับเหรียญชนิดราคา สิบ บาทนิกเกิลนี้นะครับ ราคาประเมินอ้างอิงตามหนังสือที่เขาประเมินไว้นั้นมีอยู่ราคาเขาวางไว้เหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กับราคาประเมินอ้างอิงตามหนังสือนะครับ แต่ว่าทางออนไลน์นั้นก็มีการลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่นะครับสำหรับทางออนไลน์นั้นมีการลงฝากซื้อฝากขายกันเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นเขาปะอ่าเขา ตั้งราคาไว้ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเขาตั้งราคาไว้ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท หรือสูงกว่านั้นต่ำกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับนั่นคือการซื้อขายทางออนไลน์นะครับก็มีนะครับสำหรับใครที่อยากซื้ออยากขายก็สามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ตามเว็บไซต์ซื้อขายออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าตามช็อปต่างๆนะครับที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันก็สามารถเข้าไปดูได้สำหรับใครที่อยากเก็บสะสมนะครับหรือใครที่อยากขายก็สามารถถ่ายรูปเหรียญของเราลงฝากซื้อฝากขายกันได้นะครับลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับทุกวันนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับการจะซื้อขายทางออนไลน์นั้นทำได้จริงนะครับทุกวันนี้ครับถือว่าเป็นการซื้อขายที่เข้าถึงผู้คนได้เยอะและได้ไวด้วยนะครับก็นำมาฝากกันไว้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม